สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อย ออนทัวร์ Official ครับ อ่าคลิปนี้อาจจะมาแปลกแล้วครับเปิดคลิปในการขี่รถนะครับผม อันนี้เรามาเล่นบ้านแล้วครับผมวันแม่แล้วก็มา หาเลาะทงเลาะหญ้าแล้วครับผมเบื้องหญ้าเบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องไห้นะครับผมบรรยากาศ หลังจากที่เข้าไปอยู่เมืองกรุงมา เดินน่านนะครับผมเข้ามาเที่ยวบรรยากาศนอกนอกทุ่งเดี๋ยวเขามาตามรถกับเสี่ยจ่อยคือเก่านะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับว่าเสี่ยจ่อยเขาจะพาเข้าไปใส่นะครับผม สิมีอย่างเด็ดๆให้ฟังนะครับผม ขอภาพขอโทษอภัย เสียงหรือภาพนะครับเด้อพี่น้อง โอเคครับผมเสียใจเขาพาเข้ามาเห็นอย่างนะครับผม มาเบื้องหน้าหรือมาเห็นทางนอกเสีย โอ้ผมมาถึงทางเลยนี่ ว่าสิเหลี่ยมมานี่แล้วเมื่อกี้มึงเสียใจมากกับไผ นะครับผม รอเบื้องครับ มันก็ตัดเองว่ะโทรศัพท์พี่น้อง นะครับเบิ้งเสียใจ เอาใส่สามชา นะครับเสียใจเขามาอย่าง ใส่สามชา รถสวยมายัง ไม่เสียกูไหม พี่หมูจอดว่าข้างหน้า พี่โฮมอยู่บ่ ใจข้าวเห็นยัง นี่ ผ้ารถดำแล้วนะเหมือนนะ พี่เกาเหรอพี่น้อง เบิ่งทงเบิ่งทายให้เกาเหรอ มาครับพี่น้องครับอ่าเป็นได้จะคลิปกันมือนี้มันตัดไปนะพี่น้องผมไม่เป็นอย่างบุน่าจะวิดีโอไลฟ์ป่ะ มันตัดโอเคครับผมมึงเสียใจท้ายรูปคือเขา เสีย ถ้าถ้าหันท้ายมันนี่หันให้บักแซกส่งบักแซกเบิ่งนะ นี่บ่ ถ่ายรูปไหม คือเก่าหันล่ะพี่น้อง เมืองทงเมืองทา บรรยากาศ เสียใจกับภาพมาตัดกูไปกันเถอะ เพราะอะไรค่าเพราะอะไรค่าค่าน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งแพงได้สมือนี่เนาะ มาครับผมสิพามาเบิ่ง เน็ตไอดอลนะครับผม ในคุมห้องครับผม คนเก็บฟืนนะครับผม คือเห็นเราเป็นยังไงครับผม บรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะสั่งสิสั่งลุงตุ๋ยเป็น ดาวติ๊กต็อกกันเด้เสียหันอยู่หันหันเขาอยู่บ้านเด้เนาะ มันต้องมีอย่างเฮ็ดให้เป็นคอนเทนต์เด้ เห็นไหม มาครับ พาเบิ่งครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้พี่น้องเด้อ ดันครับดันดันคนสู่ชีวิตอีกคนนึงนะครับผม หลังจากเข้าไปอยู่เมืองกรุงเมืองไกล มาแล้ว ทีนี้มาเบิ่งคนเก็บฟืนครับผมเป็นยังไงครับ มาชมบรรยากาศเลยครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับ ทงยุทธาปลอดโปร่งดี มาเบิ่งคนเก็บฟืน ลุงตุ๋ยของเฮานี่เอง เป็นแต่มีเห็ดเนาะลุงตุ๋ยเนาะ แดดมันเพิ่งออกมา คนเก็บฟืนเป็นเป็นแต่มีเห็ดเนาะ เป็นแต่มีเห็ดเนาะ พอได้เยอะนี่ หน้าฝั่งนี้เขาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ แต่อยู่หน้าวลีน่ะหน้าเต็มคลองเลยเด้ ใส
ก็สูบตัว
ผมบ่แน่ใจว่าสูบใส่บ่
ก็สูบมาจากฟ้าเลย
ยวนนี่ไหม เราจะแพทย์ไหม ฝนตกน้ำหละว่าเนาะ ตกใส่ สวย วันนี้ เอาเสียกมานำเด้อ เสียกก็มัดไหมอ่ะ ช่วงนี้คนกำลัง มาถงมาทาหลายเลย เต็ม สามเขา ฮะ โอ้แสบไปเลย เลยเป็นปลายุลงตัวครับ คือบ่มาดอกแต่กินกับสองทุ่มไปแล้ว เพราะปกติเห็นเจ้ามาเนาะนั่งทานเนาะ รับทำดิ สองตัวเนาะมันก็เหลือแล้ว คิดว่าว่าหันเห็นไงเด้ ขึ้นใหญ่ได้ที่นี่ เป็นบ่ข้าวบ่มันกำลัง อันนี้ สิฟักไข่บ่มันเนาะ จน เนี่ย ช่วงไหนช่วง เกี่ยวเขาแล้วบ่หรือจังได เนาะไม่เสียบ แล้วมีบานบ่เสียขาวๆอ่ะ ก็กองกองกองไปก็กันได้ กองกองรวบกันไว้หลายๆ เสียใจเฮ็ดเวียกพี่น้องเสียกันยากเอียงก็บอกมา ไปเองดอก คนเขารออยู่ ไม่ได้ก็รอหรอก พ่อคุณแผน <laughs> พ่อคุณแผนร้อยเอ็ด ถ้ารู้โลกก็หันมาหัวหน้าว่าเอากบมาลาบไปเลยสันว้ายหาใส่เนาะกบเลย
มาลาบ
เออ
แต่ละกบ
ยังว่าอยู่ หาว่าจะใส่เลย
โอ้โห
มันกำลังมันตัดได้ จักเทียแล้วนี่ มันพึ่งอันนี้อันนี้คือว่าอีกเนาะ ปีหน้า สุสีได้เสียปีหน้า งั้น ฟังถนนไงก็ได้มาเบิ่งใกล้ๆใส่กันเหรอ ฟังถนนนั่น ตัดก็ได้ราคาบ่คือดอกเสียเอ้ย แม่น มันกำลังเขียวๆเนาะกำลังอ่อนๆอยู่เนาะ มากินอ่อนๆจังซี่บ่ <laughs> ให้แบบว่า ต้นนึงก็ยกจัก สองคนจังซี่นะ <laughs> มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยอยู่ หน่อยโพด กำลังเขียวๆอ่อนๆอยู่เนาะ พอได้ตื้มค่ารถมาติ นี่แหละ ไม่เห็นเจ้าของมันได้ที่นี่ ต้องดิ้นรนเนาะ ฮะ เออ เงิน ไปเบิ่งคนเก็บฟืนครับพี่น้อง ช่วยกันไปพ่อได้หัวพ่อได้อันนี้นะครับผม กับเสี่ยจ่อยเขาคือเก่าละ บรรยากาศที่ทง เอาเอาคือรถไปน้ำบอลหรือว่ากองไว้ก่อนนี่ โอ้ เฮ็ดยังมาเสีย เฮ็ดเบี้ยบ่ คือเคยเห็นคมแท้ เฮ็ดยังกับพี่น้อง คล้ายๆเห็นขมเนาะ ไปเลี้ยง มันคือจังมัน เข้าบ้านปุ๋ยอันนี้เนาะ ต้องหายาบำรุงจังหน่อย โอเคครับผม
น้ำเนี่ยก็
งานจักหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมผมเสียใจให้ก็ เราแรกมียังเด็ดๆจักหน่อยเขาก็ไปเฮ็ดอันนี้ได้อเฮา ไปเที่ยวไปนี่เด้อที่นี่ ที่เขาเที่ยงพุ่นละบ๊ายบายนะ ว่ากัน แค่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็เป็นกำลังใจเสียใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องบรรยากาศที่ตรงกุทา คือเก่านะครับผม สวัสดีครับ